ใกล้ตรุษจีนแล้วมาทำขนมเข่งกันครับ สูตรนี้ทำง่ายทำไวไม่ต้องพักแป้ง ขนมเสร็จออกมาแล้วเหนียวนุ่มอร่อย ดูแล้วอย่าลืมแชร์เก็บไว้ทำตามกันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟนะครับ เดี๋ยวแจ็คจะละลายน้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีลงไปครับ ใช้ 100 กรัม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บอีก 100 กรัม ใส่น้ำเปล่าลงไป 100 มิลลิลิตรครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง ขั้นตอนนี้แค่ให้น้ำตาลละลายนะครับ อย่าให้เดือด เพราะว่าถ้าเดือดแล้วเนี่ยเขาจะเหนียวข้น เอาแค่ละลายพอแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้ว แต่ว่าไม่เดือดนะ ปิดแก๊สได้เลยครับ ให้เราเทน้ำตาลที่เราละลายไว้เนี่ยใส่ในกระมังแบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้รอให้เขาเย็นตัว และตอนนี้น้ำตาลเย็นตัวลงแล้วนะครับ ให้เราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 260 กรัม แป้งท้าวครับ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือป่นลงไปอีก1/4 ช้อนชาครับ ขั้นตอนนี้ใช้มือได้เลยนะ นวดแป้งก่อนครับ เดี๋ยวแจ็คจะนวดแป้งให้เป็นก้อนก่อนนะ เนี่ยครับ แจ็คนวดแป้งจนเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะ จะทำให้แป้งของเราเนี่ยเหนียวนุ่มครับ ทีนี้ใช้น้ำเปล่าละลายแป้งครับ เขาเรียกว่าการคายแป้ง ใช้น้ำ 250 มิลลิลิตรนะครับ ค่อยๆเทลงไป แล้วก็ใช้มือบี้แบบนี้ครับ ค่อยๆคายแป้งออก ทำง่ายนะครับ แต่ว่าหอบเหมือนกัน <laughs> หอบกับการนวดแป้ง แป้งของเราจะได้ออกมาเหนียวนุ่มอร่อย ถ้าใครอยากจะทำเยอะๆนะครับ คูณปริมาณสูตรเพิ่มเข้าไป อันนี้จะทำน้อยนะ ทำให้ดูครับ นี่ขนาดน้อยยังหอบนะเนี่ยนวดแป้ง <laughs> ถึงขั้นหอบ เห็นไหม แป้งจะเหลวๆแบบนี้เลย การคายแป้งนะครับ น้ำเปล่า 250 มิลลิลิตรนี่ใส่ให้หมดเลยนะครับ 1 ถ้วยตวงเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ คิดไว้ให้แล้วครับ พอใส่ลงไปหมดแล้วก็คลุกเคล้าแป้งให้ละลายเข้ากันให้หมด ตอนนี้ละลายเข้ากันดีหมดแล้วนะครับ ลักษณะแป้งเนี่ยจะเหลวแบบนี้เลย ส่วนสีนะครับอยู่ที่น้ำตาลนะ ใครน้ำตาลสีเข้มก็จะเข้มกว่านี้นะครับ ไม่ต้องพักแป้งไปหยอดลงกระทงได้เลย แจ็คใช้เป็นกระทงใบตองแห้งแบบนี้นะครับ ขนาด 5 เซน ก่อนจะหยอดขนมลงไปเนี่ย ทาน้ำมันพืชด้วย ขนมจะได้ไม่ติดกระทงครับ พอทาน้ำมันทั่วแล้วแจ็คก็จะหยอดขนมลงไปนะครับ ก่อนจะหยอดก็คนซะก่อน แป้งเขานอนก้นครับ หยอดเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับแจ็คได้ทั้งหมด17กระทงจะสังเกตว่าแจ็คหยอดเนี่ยหยอดไม่เต็มนะครับหยอดระดับให้อยู่ประมาณเข็มกลัด แบบนี้ครับเวลานึ่งเนี่ยขนมเขาจะฟูขึ้นมาอีก แจ็คได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลาง ขึ้นนึ่งได้เลยครับ ปิดฝานึ่งเป็นเวลา30นาที ตอนนี้ผ่านไป30นาทีขนมสุกแล้วนะครับปิดแก๊สได้เลย เปิดดูครับ แน่นๆเลยนะสวยมาก ให้เรายกลงไปพักให้เย็นตัวนะครับตอนนี้ขนมเย็นตัวลงสนิทแล้วนะครับให้เราใช้สีผสมอาหารสีแดงแบบนี้นะครับใช้ตะเกียบจิ้มลงไปแล้วก็จิ้มบนหน้าขนมให้เป็นรอยแบบนี้ครับ พอเสร็จเรียบร้อยจัดใส่จานมาแบบนี้ก็น่าทานนะครับ หน้าขนมนี่เงาๆสีสวยครับกลิ่นหอม ดูตัวขนมนะครับนี่ ไม่ติดกับกระทงนะครับ เห็นไหม ลอกออกง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ยครับ ตัวขนมเนี่ยเหนียวนุ่มทำง่ายนะครับใช้เวลาทำเนี่ยแป๊บเดียวเอง ตรุษจีนนี้อย่าลืมนะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดู เดี๋ยวแจ็คชิมก่อน เนี่ย เหนียวนุ่มอร่อย รสชาติดีมากๆ อย่าลืมนะครับลองไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ